เห็นรถมีกี่คัน บนถนนนะ ครับเมื่อกี้5 วิเมื่อกี้รถผ่านกี่คัน สองคันนะครับ ที่ผมกำลังจะสื่อสารตอนนี้ก็หมายถึงว่าอะไรนะครับ พอเวลาเราขับรถจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าคนนั้น เป็นผู้ชายผู้หญิง เขาขี่ป้ายแดงหมายเลขทะเบียนอะไรใช่ไหม ผมกำลังจะสื่อสารให้รู้ว่านั่นคือ รถ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อเรา ข้างหน้านะครับการมองนะครับมองไกล 200-300 เมตรอยู่ในข้อสอบครับนั่นคือระยะการมองไกลนะครับมองให้รู้ว่านั่นคือรถมอเตอร์ไซค์นั่นคือคนนั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเรา โอเคเราจะไม่จ้องแค่หน้ารถ เราต้องมองไกลๆก่อน นะครับ คันข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถเล็กรถใหญ่นั่นให้นึกถึงนั่นคือญาติพี่น้องเรา ตามหลังเรามานั่นคือญาติพี่น้องของเราด้านซ้ายด้านขวานั่นก็คือญาติพี่น้องของเรา นะครับ เราจะทำอย่างนี้จำไว้นะหนึ่ง เราจะไม่ไปชนเขา สองไม่เขามาชนเรา แล้วก็สามไม่เป็นเหตุให้เขาชนกัน ทำสามอย่างนี้ได้ไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้ โอเคนะครับ หนึ่งไม่ให้ไปชนเขาเพราะอะไรเพราะตาเรามองเห็นก่อน จริงไหมนะครับ ตาสัมพันธ์กับมือนะครับเมื่อเรามองเห็นแล้วว่า มันไม่ปลอดภัยเราก็ใช้มือแล้วก็ให้สัญญาณแก่คันข้างหลัง นะครับตามือเท้าสัมพันธ์กันนะครับ รู้ว่าเราเหยียบไปสมมติว่าเหยียบไปสัก100เนี่ยเป็นไงครับรู้ว่าข้างหน้า มีอันตราย เราต้องทำไง เท้า ก็ต้องชะลอไง แตะกดเหยียบแตะกดเหยียบอย่างที่ครูบอก ก็คือให้สัญญาณก่อนเลยนะครับชะลอความเร็วลงเปิดไฟเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายก็แล้วแต่ นะครับหาช่องว่างให้ตัวเองให้ได้ โอเคนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับอยากให้ทุกคนจำจุดนี้เลยนะครับ